ว่าอยู่แข็งแรงเห็นไหมเนี่ยดูดิทำมาโรงงาน มันก็สู้เราไม่ได้หรอกเชื่อการ custom รองเท้าเนี่ยถ้า เข้าใจและช่างเจ๋งๆจริงอ่ะ มันก็ดีกว่าตอนที่เราซื้อมาอีกนะจะบอกให้อย่างกูเนี่ยผมรับประกันเลย อีกสิบปีถ้าหนังตัวนี้ไม่พังนะกับพื้นผมผมรับประกันไม่หลุดแน่นอน เดี๋ยวดูตอนจบ เราต้องเก็บทีนี้เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดแล้วเพราะรองเท้าจักรยานเนี่ย เอาที่ช่วยสุดเลยใช้ได้นานที่สุดนานเป็นปีที่สุดก็คือ เย็บ พอเย็บเสร็จแล้วเราต้องมีการเก็บ เนี่ย ทำเซตตัวเข้าแล้วเดี๋ยวก็แห้งแห้งแล้วก็ขัดขัดแล้วก็เซตตัวแห้งแห้งแล้วก็ขัดจนจนไม่เห็นเนี่ย ทีนี้งานพวกนี้มันเร่งไม่ได้ไง จนให้มันเป็นเนื้อเดียวกับคาร์บอนพอเป็นเนื้อเดียวคาร์บอนและคาร์บอนนี้ก็ไม่ใช่อะไรมันจะเกาะง่ายๆนะแล้วไม่ใช่ว่าไอ้พวกนี้เอาอะไรมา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 ปั๊บแล้วเกาะเลยนะมันไม่เกาะดิพอมันแห้งมันแตกออกเนี่ยปัญหาของมัน เฮ้ย นะแต่ก็โอเคอะเอาไปใช้เลยเดี๋ยวก็พอเสร็จตัวนี้ก็ทำสีโอเคเลย ใหม่เหมือนรองเท้าจากช็อปแล้วใส่ไปไม่มีคำว่า หลุดร้อยเปอร์เซ็นต์